พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดมอบหมายให้พันเอกเกรียงศักดิ์พรหมตวงผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นผู้แทนเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อร่วมวางพวงหรีดเคารพศพแสดงความอาลัยและมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวของทหารและประชาชนผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในโอกาสเดียวกันนั้นยังได้มอบกระเช้าเยี่ยมให้กำลังใจและมอบเงินช่วยเหลือแก่ทหารและประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บณโรงพยาบาลสุรินทร์และโรงพยาบาลค่ายสุรนารีเพื่อเป็นการแสดงความห่วงใยจากกองทัพไทยและเป็นพลังใจให้กับผู้ที่ยังอยู่ในระหว่างการรักษาตัวและฟื้นฟูสภาพจิตใจและสร้างขวัญกำลังใจอย่างต่อเนื่องให้ทุกคนก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันอย่างมั่นคงและเข้มแข็งกองบัญชาการกองทัพไทยขอยืนหยัดเคียงข้างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานแนวหน้าและประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยจะเดินทางให้การสนับสนุนทั้งด้านการเยียวยาฟื้นฟูคุณภาพชีวิต